โอ้ย ปลาอิหยังนี่ ปลาอีสบใหญ่ตัวนี้ ปาดพี่โทพี่น้องมึงติล่ะ โอ้ย ไข่เต็มท้องเลย <laughs> สุดยอดเลย เอามาลุ้นครับผม โอ้ ขึ้นอีกแล้วครับผมนั่น ปาดโธ่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 มันคัก มันคัก โอ้โหย ปลายังน้อยนั่น ปลาอีสบบ่ โอ้ ขึ้นสองโตซ้อนเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศลงแหจับปลาที่สระบ้านโพหัง ตำบลหนองอึ่ง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง เช้าของวันที่ 14 สิงหาคม 2568 ครับผม นี่ครับ สดๆ เลย คุณครับ น้อง
ครับ สวัสดีพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับ
โอ้ ถือว่าคนหลายครับพี่น้องนี่
ทางด้านบ้านโพหังครับมื้อนี้
โอ้ พ่อใหญ่ เอาแหมาขายพร้อมบ่นี่
ครับผม
อ๋อ โต แหงามแฮง ฮะ
PE
NPE บ่
มีแต่ PE ครับ
ป๊าดโถ อันนี้มัน
13 เส้น
13 เส้นบ่นี่ ป๊าดโถ มีแต่แหใหญ่เลยตัวนี้
ทางบนยอดทางกันทรม
ปาด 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 นี่มาเบิ่งแหเจ้านี่ โอ้ย เอาแหมาขายนำ ขอชมหน่อยนะครับเด้อ แหนี่ งามแฮง
เลยอ้าย เบิ่งเลย
โอ้ย งามแฮง
แหนี่ล่ะขายของแม่แดงแหหมา
บ่ โอ้
ขายส่งออนไลน์ทั่ว
บ่ แม่แดงแหหมาน
แม่น
มาจากไสครับนี่ จาก
จากกันโพนทราย
โอ้ โพนทราย
จ้ะ
เดี๋ยว
อันนี้จักเส้น
3 เส้นเบิด
3 เส้น
อ้าย เออ
แถวหนึ่งก็จะเป็น
ผืนละ 1,500 บ่ 1,500 เบิดเลยบ่
บ่
อ๋อ
ตัดตัวที
เออ
บัดนี้ 4 เส้นผืนต่อกันมานี่ก็เอ็น 25 กับ 1,400
โอ้
5 6 7 8 9 เส้นนี่ 1,300 หมด
ครับ ครับ
2/1 2/2
แต่ว่าตัวทีนี่สิแพงกว่าหน่อยนึง
แม่นเฮ็ดนั่นแล้ว
เนาะ เออ มันนั่นแล้วเด้ มันทีเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้เฮาย้อมเองบ่ หรือจังไดนี่แม่
แม่น แม่น
สีนี่แม่อ๋อ
แม่น
เฮ็ดแล้วแล้วเอามาย้อมสีต่างหากเนาะ
แม่น เฮ็ดเป็นผืนแล้วก็ย้อม
โอ้ ย้อมเป็นสีนั่นสีนี่เนาะ
จ้ะ มันสิเป็นโทนขาวโทน
ครับ ฟ้า โอ้ งามแฮง
แล้วก็วันที่ 2 นี่ เอาวันที่ 2 นี่ของช่างนูนบ่ พี่น้องได้จองไว้ของช่างนูนนะครับ ปลาธรรมชาติ
ลงแหจับปลา
บวกกับปลาเลี้ยง
มีกองเชียร์เนาะ เอาเชียร์ โอ้ บ่ได้ปลาใหญ่หลายอยู่เลยเนาะ ปลาหยัง ปลาสูดบ่ ปลาหยัง
อีสบ
ปลาอีสบบ่ โอ้ ตัวละโล 2 โลอยู่เด้อ
เทส เทส โอ้ ดังดีของเขาอะ
นี่ครับ
ผมว่าการจะเลื่อนระวังลงแพ
เอามาเบิ่งครับผม สดๆ เลย ฮะ เอาเบอร์ครับผมนี่ เออ ลุ้น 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 ผมพูดพี่น้องคุณ ก็ขึ้นแล้วครับผมคุณ เป็นปลาอีสบ ปลาตะเพียนเนาะ
โอ้โห ปลาสูตรด้วย
ปลาสูตร ตัวละ 2 โล อยู่กลางวังครับผมพี่น้องนี่ คุณ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ปลานิล ปลานิลก็ประมาณ 5-6 ขีดเนาะ มันบ่พอโลแหม นี่ตัวประมาณส่ำนี้กำลังย่างแซ่บพี่น้องนี่ กำลังย่างแซ่บเลย เอาผู้ใหญ่ ว่าไง โอ้ย เพิ่งพ้อหน้าพ้อตา เจ้าคือเฮ็ดเป็นแท้ เฮ็ดเป็นแท้วะ
เออ เฮ็ดเป็นแล้ว
โอ้ แน่นอนเลยวะ
เฮ็ดแบบนี้ล่ะ
ผมยอมรับเลย <laughs> พ่อใหญ่สังคม พิมพ์สอนนี่ สุดยอดเลยเนาะ โอ้ย พี่น้อง คุณ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง
เออ เบิ่งปลา
ปลาเนาะ เอาไปเบิ่ง ไปลุ้นเบิ่งดู พี่น้อง ไปส้มแน่ครับ ไปส้มแน่ ผมบ่ได้มาหว่านแหดอก <laughs> ป๊าดโธ่ นี่พี่น้องมึงติล่ะ โอ้ ปลานิล ปลานิลใหญ่เนาะ อันนี้ปลาหยังครับนี่ ปลาใหญ่นี่
ปลาอีสบค่ะ
โอ้ ปลาอีสบบ่ โอ้ จ้ะ ปลาอีสบเนาะ บัตร 500 บาทพี่น้อง โอ้ ตัวหนึ่งประมาณบ่ต่ำกว่า 4 โลเนาะ 3 โล 4 โลเนาะ
3-4 โล
เนาะ ประมาณนี้เนาะ โอ้ หมานคักครับผมนี่ สุดยอด สุดยอดเลย บัตร 500 บาท คนหลายคักพี่น้องนี่ สุดยอดเลยเนาะ ทีมงานเพิ่นเหนียวแน่นแฮงว่ะ เหนียวแน่นอีหลี มาแต่ไสครับนี่ มาแต่ทางไหน
มาแต่หลายทาง
ฮะ
มาแต่หลาย
บ่ เจ้ไปมาแต่ทางไหนท่านรอง
มาแต่ค้อวัง
อ๋อ ค้อวัง อ๋อ อยู่ใกล้ๆเอง ค้อวังก็บ่ไกลดอก
10 กว่าโล
เออ
18 19 โล
แถวนั้นแล้วก็มาได้ อย่างวังหินบ่ โอ้ แถวนึงมีคน คนหนึ่งมาแต่โพนทราย ผมถามยายนั่น
มาแต่หนองฮี
โอ้ เออ บ่ไกลปานใดดอก อยู่แถวบ้านเฮานี่ล่ะ นี่เพิ่นไอ้เว้นมา 2 ปีเนาะ 2 ปี ปีที่แล้วเพิ่นบ่ได้ลงเด้ จวด โอ้ย เมื่อวานนี่ไก่แห้งว่ะ
พ่อใหญ่ว่า
โอ้ สุดยอดเลย กำลังดีแท้ว่ะเจ้านี่ โอ้
ผู้จัดปวดหัวเลย
สุดยอด เอา มันๆ มาเบิ่งเจ้านี่ครับผม มันได้หลายบ่ เอา โอ้ ยอมรับเลยเนาะ เขานั้นได้หลายแฮง ไปเบิ่งนำแน่ ลุ้นนำแน่ บ่ได้นั่นดอก เฮ้ย โอ้ ปลาแม่ ปลาดิโธ่ บ่เป็นธรรมดาตัวนี้
20 แล้ว
อุ้ย ฮะ
มันสิฮอด 20 แล้วบ่
เออ คุ้ม ค่าเนาะ ป๊าด โตนึงก็ประมาณ
2 โลกว่าไปแล้วครับ
2-3 โลแล้วเนาะ
มีแต่แม่ไข่
ปลาอีสบบ่นี่ มีแต่แม่ไข่เลย
แม่ไข่ครับนี่
โอ้ย นี่ล่ะพี่น้องมึงนี่ล่ะ
กินแต่ไข่ก็พอแล้ว
โอ้ คุ้มค่าคักเนาะ
ครับผม
ถือว่าคุ้มค่าอยู่ดอก บัตร 500 เนาะ
500 500
เอา เจ้าบ่ได้นั่งแพบ่
บ่นั่งแพก็ยืนฟัง บ่ได้เอาแพมา
ไอ้มื้อนึงแพบ่ได้จมมื้อนึงอะ คือว่าแห ทั้งแหบ่
แหมันตก
โอ้ย
หาพ่อ
บ่ทันได้หว่านซ้ำ ตก แหตก บ่มีแหหว่านเลย <laughs> มาแต่ไสครับนี่
สนมครับ สนม สนม
โอ้ สนมนี่เอง
สุรินทร์ครับ
เออ สุรินทร์ เออ ไลฟ์สดในหว่านแหดีๆ เด้ เท่านั้น สุรินทร์น่ะนะ เว้าชัดเจนแฮง โอ้ พี่น้อง มาหลายคักครับผม
เขาบอกว่าเจ๊ผางนี่ครับเด้ ห้วยสามแล้วเจ๊ผางนี่ นี่ฝั่งหนึ่งนี่
ครับ โอ้ ยูทูบเบอร์กันนะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ นั่น ยูทูบเบอร์ช่องดัง โอ้ย ปลาอิหยังนี่ ปลาอีสบใหญ่ตัวนี้ ปลาพี่โทพี่น้องมึงติล่ะ โอ้ย ไข่เต็มท้องเลย <laughs> สุดยอดเลย เอามาลุ้นครับผม โอ้ ขึ้นแล้วครับผมนั่น อ้าโธ่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 หมานคัก หมานคัก โอ้โหย ปลายังน้อยนั่น ปลาอีสบบ่ โอ้ ขึ้นสองโตซ้อนเลย สุดยอดเลย ไข่เต็มท้องแน่นอนบ่ โอ้ ไข่เต็มท้องครับผม เอา หมาน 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 ขาดเลยบ่ โอ้ คันมันเอาบ่ทันมันหลุดเลยเนาะ หลุดเลย เอาบ่ทันนี่หลุดเลยเด้อนั่น แหขาดเลยพี่น้อง อ้าโธ่ หมานคักครับผม โอ้ มื้อนี้มีแต่คนมันๆ เนาะ นี่ เบิ่งเถอะครับผมนี่ โอ้ ใหญ่แฮง บ่ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งหน่อยนั่น ป๊าดโธ่
มันน้อย
แม่นบ่ โอ้
เราจะขายอยู่นี่
ปลาปาก ปลา อันนี้ปลาอีสบ ปลาอีสบ ปลาอีสบ พุ้น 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 นี่ไข่เรื่องในท้องนี่พุ้น ใส่เบิ่งดู เปิดให้เบิ่งดู ป๊าด พี่น้องเบิ่งติล่ะ
เราคัดเอาแต่ต้นใหญ่ๆ ตัวนี้ เอาว่า
ใหญ่คักครับผม
เนาะ ขายโลละ 60
โอ้ โลละ 60 บาท ครับ ปลาไข่ เดี๋ยวจับไว้ จับไว้ จับไว้ เบิ่งดู โอ้โถ มัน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 เนาะ โอ้ ใส่นกโซ่เบิ่งเนี่ย อ๋อ ดีโทษพี่น้องมึงทีละ
2 โล 9
2 โล 9 เดี๋ยวเอาไปชั่งเนาะ ไปชั่งเบิ่งเนาะ
ชั่งแล้ว ชั่งแล้ว
โอ้ ชั่งแล้วบ่
ครับ
เออ โอเคครับผม โอ้ สุดยอดเลยเนาะ พุ่นตัวพุ่นก็ได้อยู่ 2 โลกว่ากันเนาะ นั่น ตัวนี้ขึ้นมาหนึ่งไหม โอ้ สุดยอดพี่น้อง เอา ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมครับ ที่เข้ามารับชมในช่องสงค์ ช่ำนาญครับผมเนาะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับผม ร่ำรวยรวยครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ